ที่สุด แล้วออกมาสร้างเป็นความคิดสร้างสรรค์ ดีไซเนอร์ ที่ประสบความสำเร็จคือดีไซเนอร์ที่ เอาจากปัญหาของมนุษยชาติ คิดค้นงานใหม่ๆขึ้นมา ไม่ใช่เกิดจากสิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับ เป็นจากปัญหาหมดเลย อะไรที่เป็นปัญหานั่นแหละคือความหอมหวานของดีไซเนอร์ ดีไซเนอร์มักจะมองปัญหาเป็นความงดงามเสมอ และยุคใหม่นี้ ปัญหาคือปัญญา เอาหอหีบไปเป็นยอผู้หญิง เกิดเป็นความคิดสร้างสรรค์ขึ้นมา ฉะนั้นผมจึงมองว่ายุคโควิดที่ทุกคนบอกว่าแย่ไปหมดแล้ว เราไม่พูดคำว่าแย่คำเดียว ไม่พูดเลย ถ้ามีโอกาสนะครับ กดเข้าไปใน YouTube และพิมพ์ว่าประเทศไทยเราจะบูมหลังโควิด จะขึ้นหน้าผมประมาณ 30 ฟีต เพราะผมเป็นคนเขียนคนวันแรกที่เจอประเด็นของโควิด เมื่อเดือนพฤษภาคม 2 ปีที่แล้ว ท่ามกลางวิกฤต ทุกคนบ่นกันหมดอยู่บ้านไม่ไปไหนแล้ว นะ work from home กันหมด ผมบอกไม่ ผมไม่ work from home ผมไม่เชื่อว่า work from home จะถูก เป็นคนแบบนี้สวนโลกหน่อย แต่ผมจัดการที่ออฟฟิศไม่ให้พนักงานกลับบ้าน และทำให้เขาอยู่ได้แบบห่างๆ เพราะถ้ากลับบ้านไปหมด ออฟฟิศผมเจ๊ง คือผมไม่เชื่อ และวันนี้ก็ไม่เห็นมีปัญหาใคร เสียหายสักคนเดียว ทุกคนก็มีกำลังร่างกายแข็งแรง เราไม่ work from home แต่เรา work from office ก็คือว่าเรายังไม่ไปไหน เพราะเราเชื่อว่าเราไม่เชื่อว่าโควิดมันจะรุนแรงจนถึงขั้นที่ว่าทำให้เราปิดกิจการ แต่เราเชื่อว่าโควิดมีไอเดียแน่ๆ ที่ทำให้เราคิดอะไรออก เราจัดประชุมออฟฟิศ และผมก็เขียนคำหนึ่งว่า ประเทศไทยเราจะบูมหลังโควิด ไปลงใน Facebook แค่นั้นเองครับ หลังจากนั้น 2 วัน ผมมี ลูกค้าที่คิดเหมือนผม แค่นั้นเองผมพิมพ์นิดเดียวนะลงใน Facebook ผมจะมีลูกค้าที่อ่านแล้วเชื่อในความคิดของผม กลับมาจ้างผม หลายร้อยล้าน ในเวลาแค่ 2 อาทิตย์ เห็นไหมแค่เขียนคำบวกไปใน Facebook คำเดียวนี้ได้งานแล้วอะ แถมได้ธุรกิจที่ดีมากเลย เพราะว่ามันคัดมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ฉะนั้น ผมอยากให้มีคติอย่างหนึ่งที่เป็นอารยะหน่อยก็คือว่าการแสดงออกใน Facebook แสดงลบได้ลบเข้ามา แสดงบวกได้บวกเข้ามา แสดงธรรมใน Facebook ได้ธรรมเข้ามาด้วย เราเป็นคนยังไงมันก็ดึงคนอย่างนั้นเข้ามา เราเป็นคนบูลลี่คนไปเรื่อย เราก็จะโดนบูลลี่ไปด้วย เราไปว่าอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็ด่าคุณเป็นศัตรูอีกครึ่งหนึ่ง 50% เราอาจจะชอบอีกฝั่งหนึ่งแต่เราไปว่าอีกฝั่งหนึ่งคุณก็มีศัตรูแบบไม่รู้ตัวอีก 50% เสียโอกาสชีวิตไปหมดเลย งั้นคุณคิดบวกไว้ก่อน งั้นตอนที่ผมติด ตอนที่ประเทศติดโควิด แล้วเราต้องทำงาน เราอาจจะสลับ work from home บ้าง แต่สุดท้ายแล้ว งาน